All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน เซเว่น App
ติดตามความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทะเลแดงนะครับ กลุ่มฮูตีเองก็ออกมาขู่แล้วก็ได้ยิงเรือที่แล่นผ่านใน
ค่ะ
ทะเลแดงตรงนี้นะขณะที่สหรัฐพันธมิตรเองไม่พอใจนะก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยตอบโต้กลุ่มฮูตีล่าสุดนี้มีการยืนยันตรงกันแล้วนะครับว่าทั้งฮูตีสหรัฐเนี่ยนะครับได้มีการปะทะกันคือฮูตีเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธสองลูกไปใส่เรือรบของสหรัฐซึ่งก็เล็งแล้วก็โดนเป้าหมายเนี่ยหนึ่งลำด้วยกันนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับเรื่องนี้ คุณผู้ชมครับมีการยืนยันแล้วนะครับจากกองบัญชาการกลางสหรัฐนะครับว่าฮูตีในเยเมนเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธถูกเรือสินค้าของสหรัฐหนึ่งลำแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตฮูตียังยิงขีปนาวุธใส่เรือสหรัฐอีกลำหนึ่งแต่ว่าถูกสหรัฐเนี่ยยิงตอบโต้ได้ทันกองบัญชาการกลางสหรัฐเปิดภาพยืนยันผ่าน X หรือว่าชื่อใหม่ของ Twitter นะครับเรือสินค้าบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ที่มีชื่อว่า เอ็ม วี ยิบรอลตาอีเกิลที่สหรัฐเป็นเจ้าของและดำเนินการติดธงหมู่เกาะมาร์เชลถูกยิงด้วยขีปนาวุธทิ้งตัวชนิดต่อต้านเรือหนึ่งลูกเมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาตามเวลาของกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนโดยยิงมาจากพื้นที่ในเยเมนที่ฮูตีควบคุมอยู่แล้วก็ยิงถูกเป้าหมายก็คือเรือดังกล่าวครับแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือความเสียหายหนักนะครับเรือยังคงแล่นต่อไปตามปกติเจ้าของเรือลำนี้ก็คือ Eagle Bulk Shipping มีฐานอยู่ในสหรัฐครับ ด้านบริษัท Ambrey บริษัทด้านความปลอดภัยทางทะเลของสหราชอาณาจักรระบุว่าเรือยิบรอลตาอีเกิลไม่ได้เกี่ยวข้องกับอิสราเอลเลยการโจมตีของฮูตีดังกล่าวนั้นมีเป้าหมายที่ผลประโยชน์ของสหรัฐเพื่อตอบโต้ที่สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรโจมตีทางอากาศฮูตีในเยเมนเป็นครั้งแรกเมื่อปลายสัปดาห์ก่อน กองบัญชาการกลางสหรัฐยืนยันด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันเดียวกันนั้นเลยครับก็เป็นเวลาตามกรุงซานาของเยเมนนะครับกองทัพสหรัฐเนี่ยตรวจพบขีปนาวุธทิ้งตัวต่อต้านเรือหนึ่งลูกยิงเข้ามาใส่เส้นทางเดินเรือพาณิชย์ทะเลแดงบริเวณฝั่งใต้ของทะเลแดงแต่การโจมตีครั้งนี้ล้มเหลวแล้วขีปนาวุธนั้นก็ไปตกบนแผ่นดินเยเมนไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับส่วนวันอาทิตย์ฮูตียิงขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือใส่เรือพิฆาตของสหรัฐหนึ่งลำบริเวณฝั่งใต้ของทะเลแดงแต่ว่าถูกเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของสหรัฐนั้นสอยร่วงลงไปครับ
ด้านยายาซาเรอาโฆษกทางทหารของฮูตีแถลงยืนยันว่าฮูตียิงขีปนาวุธหลายลูกเป้าหมายเรือหนึ่งลำของสหรัฐในอ่าวเอเดนปากทางเข้าทะเลแดงเมื่อวานนี้และยิงถูกเป้าหมายระบุด้วยว่าเรือและเรือรบทุกลำของสหรัฐและสหราชอาณาจักรที่เข้าร่วมในการรุกรานเยเมนจะต้องตกเป็นเป้าหมายโจมตีของฮูตี อ่าวเอเดนตั้งอยู่ระหว่างประเทศโซมาเลียกับประเทศเยเมน เป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญ เพราะว่าเป็นทางผ่านจากทะเลอาหรับไปทะเลแดง และเข้าสู่คลองสุเอซ โดยมีเรือ สองหมื่นหนึ่งพัน ลำแล่นข้ามอ่าวทุกปี เส้นทางนี้มักใช้ในการขนส่งน้ำมันในอ่าวเปอร์เซีย ทำให้อ่าวเปอร์เซียกลายเป็นทางน้ำที่สำคัญในเศรษฐกิจโลก เริ่มมีการโจมตีเกิดขึ้นลามมาถึงอ่าวเอเดน นับตั้งแต่สหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรโจมตีทางอากาศฮูตีในเยเมนเป็นครั้งแรกเมื่อปลายสัปดาห์ก่อน เพื่อตอบโต้ฮูตีที่โจมตีเรือสินค้าต่างๆในเยเมน มานานหลายเดือนตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นต้นมา เหตุการณ์ในอ่าวเอเดนครั้งนี้เกิดขึ้นหนึ่งวัน หลังจากที่กบฏฮูตียิงขีปนาวุธร่อนลูกหนึ่ง เล็งเป้าเรือพิฆาตของสหรัฐ แต่ถูกเรือรบของอเมริกาสอยร่วงเสียก่อนค่ะ
นายกรัฐมนตรีริชี ซูนักของสหราชอาณาจักรได้ชี้แจงต่อรัฐสภาสหราชอาณาจักรเมื่อวานนี้ครับว่าการโจมตีฮูตีในเยเมน
That no one
ไม่เกี่ยวกับสงครามใน กาซาเป็นการ
takes away that this house, it was limited
ป้องกันตนเองและได้เลือกเป้าโจมตีฮูตีในเยเมนอย่าง ระมัดระวังด้วย
Iran-backed Houthis have launched over twenty-five illegal
แล้วก็เป็นการโจมตีอย่างสมน้ำสมเนื้อกับการกระทำของฮูตีโดยเลือกโจมตีเฉพาะสถานที่ที่ฮูตีใช้ยิงขีปนาวุธทิ้งตัวและส่งโดรนอากาศยานไร้คนขับที่สนามบินบานีและอัพส์ในเยเมนเท่านั้น สุนักยืนยันด้วยว่าจุดมุ่งหมายของเขายังคง
With the U N Charter and to uphold freedom of navigation, as Britain has always done.
เป็นการลดความตึงเครียดในตะวันออกกลางและต้องการฟื้นฟูเสถียรภาพในภูมิภาคนี้ให้ได้ครับ
Strengthens our determination to uphold fundamental.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ